หอกเยอรมันเผยชวดซบ Liverpool เพราะฮีโร่แชมเปี้ยนลีก คาบักแย่ซาลาห์น่าผิดหวังตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมพ่ายเอเวอร์ตันคาบ้านนัดเมื่อคืนนี้ คล็อปกระตุ้นหงต้องเดินหน้าต่อไปนะ หงฝันร้ายแพ้เกมลีกคารังสี่นัดติดในรอบเกือบทศวรรษ เกมนี้ไม่น่าแพ้ลอยดุ้มชี้ Liverpool ดีกว่าเอเวอร์ตันเยอะอยู่นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้มักครูเซ่นะครับกองหน้าชาวเยอรมันเผยมาว่าตนเกือบจะได้ย้ายเข้าร่วมทีม Liverpool ซะแล้ว แต่ความหวังต้องดับลงเนื่องจากเกิดฮีโร่ในคืนปาฏิหาริย์ที่แอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยทางมาร์คครูเซ่หัวหอกทางอูนิโอนเบอร์ลินเล่าความหลังเผยมาว่าตนเองนั้นพลาดโอกาสย้ายเข้ามาร่วมทีม Liverpool เนื่องจากทางดิว็อกโอริกี้ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ของหงส์แดง Liverpool ในค่ำคืนที่เอาชนะบาร์เซโลนาไป สี่ต่อศูนย์ ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกสองเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยคูเซ่คนนี้วัยสองปีรายนี้ตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักกับทาง Liverpool หลังตอนนั้นเจ้าตัวนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางแวนเดอร์เบรเมนแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นจนได้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้มาว่าน่าเสียดายที่สุดเลยที่ทุกอย่างไม่เป็นตามที่หวังเอาไว้ โดยเขาได้บอกว่าแน่นอนว่าผมนี่เกือบจะทำสำเร็จแล้วครูเซ่เปิดใจกับรายการพอดแคสต์ในเยอรมนีความเห็นของผมเหมือนมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่า Liverpool นั้นต้องการจะปล่อยกองหน้าสองรายออกไป แต่จากนั้นเป็นต้นมาก็มีคนหนึ่งทำประตูได้แชมเปี้ยนลีกในรอบรองชนะเลิศและก็นัดชิงชนะเลิศและก็จบลงทันทีมันน่าผิดหวังจริงนะ โดยทั้งนี้ศูนย์หน้าที่ทางคูเซ่พูดถึงนั้นคาดกันว่าคือดิว็อกโอริกี้และก็แดเนียลสเตอริดนะฮะ โดยที่ฝ่ายแรกกลายเป็นฮีโร่ของชาวคอปไปแล้ว หลังซัดประตูชี้ขาดให้กับทางหงแดงกำราบเจ้าบุญชุ่มบาร์เซโลนาและติดตัวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและจากนั้นก็สามารถทำประตูได้อีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศ ส่วนทางสเตอริดนั้นหมดสัญญากับทีมและถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ในปีนั้นนั่นเอง หงส์แดง Liverpool ยังคงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการพ่ายเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองคาลังแอนฟิลด์ไป ศูนย์ต่อสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และถือว่าเป็นการปราชัยศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์คาบ้านครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า กันอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้ทีมของทางกุนซือเจเก้นคล็อปเล่นแย่ทั้งรุกและก็รับนะฮะ เพราะนอกจากจังหวะหาจังหวะเข้าทำไม่ได้แล้ว เกมรับก็มาเสียง่ายๆอีกครั้ง ทั้งที่คู่แข่งเองก็มีโอกาสไม่มากมายนัก และนี่ก็คือผลสอบของนักเตะ Liverpool แต่ละคนในแมตช์แบบนี้ เริ่มจากผมคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้ก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ โดยเสียสองประตูก็จริงนะผมแต่ก็ช่วยเซฟได้หลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะเซฟลูกโขกของเซมัสโคแมน โดยรวมถือว่าทำตามหน้าที่ของตนเองได้ดีแล้ว ได้ไป เจ็ด คะแนน เจ้ามาคนที่สองนะผมก็จะเป็นเทรนสเตอร์อาร์โน โดยงานนี้จริงๆแล้วเนี่ยผลงานส่วนตัวไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนัก โดยเฉพาะการช่วยเติมเกมรุกในช่วงครึ่งหลัง แต่จังหวะทำเสียจุดโทษถือว่าโชคร้ายเหมือนกัน ได้ไป หกจุดห้า คะแนน โอซานคาบัก เปิดซิงเกมที่แอนฟิลด์ได้อย่างน่าผิดหวังนะฮะ คุมริชาร์ลิซอนไม่ดีจังหวะที่เสียประตูแรก แต่ยังทำฟาวล์หนักใส่คู่แข่งจนโดนใบเหลือง และดูเล่นไม่ค่อยนิ่งตลอดทั้งเกมเลยนะ ได้ไป ห้า คะแนน จอร์แดน แฮนเดอร์สัน โชคร้ายที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากที่เล่นได้แค่ราวครึ่งชั่วโมง แต่มีจังหวะเกือบทำประตูได้อยู่นะ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน แอนดรู โรเบอร์สัน โดยกันนี้นะผมทางฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรนะฮะ แทบไม่ได้ช่วยสร้างอันตรายในเกมรุกเลย แถมเกมรับก็แบบลุ่มหลวมอีกต่างหาก แม้จะมีการเข้าแท็กเกิลที่แข็งแกร่งก็ตามที ได้ไป หก คะแนน จอร์จินโญ่ ไวดุม ทุ่มเทแต่พลังในการเล่นก็ drop ไปนะฮะ ไม่สามารถช่วยสร้างความแตกต่างได้เลย สู้แดนกลางทีมเยือนก็ไม่ไหว ได้ไป หก คะแนน เจียโก้ อันคันทาร่า งานนี้ขยันช่วยทีมแย่งบอลได้หลายครั้ง แท็กเกิลชนะถึงสี่หน แต่การผ่านบอลนะฮะแบบได้เสียแทบจะไม่มี และช่วงต้นเกมก็เล่นพลาดบ่อยครั้ง ได้ไป หก คะแนน เคอร์ติส โจน งานนี้มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากเลยนะครับผม นอกจากจะช่วยวิ่งกดดันผิดจากเกมยุโรปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน Mohamed Salah งานนี้ครึ่งแรกมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก ดีขึ้นมาหน่อยในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็ถือว่าน่าผิดหวังอยู่ดี ตลอดทั้งเกมมีโอกาสเน้นๆอยู่หนแค่หนเดียว ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน ซาดิโอ มาเน่ งานนี้ได้มงลุ้นทำประตูถึงสองครั้ง แต่ก็ยังไม่ดีพอเปลี่ยนเป็นสกอร์ แม้จะมีอาการวิ่งที่ดูอันตรายนะ แต่การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายก็ทำได้ไม่ดี ได้ไป หก คะแนน โรเบโต ฟิมิโน งานนี้ประสานงานกับเพื่อนได้ดี โดยมีความมุ่งมั่น แต่ก็ยังน่าผิดหวังในเรื่องการจบสกอร์ ทั้งในเกมนี้มีโอกาสลุ้นมากที่สุดในทีมถึงสี่ครั้ง ได้ไป หก คะแนน ส่วนตัวสำรอง งานนี้ก็จะมีนาธาเนียล ฟิลิป มาแทนอาแฮนเดอร์สัน งานนี้ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ แต่ก็พลาดที่จะเอาริชาร์ลิซอนไม่อยู่ในจังหวะที่นำไปสู่การที่โดนจุดโทษของทีมเยือน ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ชดันชาคิรี งานนี้ลงมาแทนโจน ไม่มีอะไรโดดเด่นนะฮะ นอกจากสร้างโอกาสให้กับทางซาร่าได้ลุ้นทำประตูหนึ่งครั้ง ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน แล้วก็ดิวัคโอริกี้ งานนี้ไม่มีคะแนนนะครับผม ลงมาก็จะหมดเวลาแล้ว เจอร์เกนคล็อปกุนซือ Liverpool ออกมายืนยันมาว่าทีมของตนนั้นต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ และก็ต้องเดินหน้าต่อไป หลังแพ้คาบ้านกับทางเอฟเวอร์ตันไปศูนย์ต่อสอง ซึ่งทำให้พ่ายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกัน โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวมาว่ามันยากที่จะรับได้นะ แต่เราก็เสียประตูตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งไม่ควรอย่างยิ่งเลย และต้องป้องกันให้ดีกว่านี้ เราสร้างสรรค์โอกาสได้บ้างในครึ่งแรก และทำได้มากกว่าเดิมในครึ่งหลัง แต่เรานั้นไม่ได้จบสกอร์ เราก่อความผิดพลาดหนึ่งครั้งในครึ่งแรก และพวกเขาก็ใช้มัน ผมไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้ เพราะพวกเราแพ้ และรู้สึกยินดี ผมต้องใช้มันในวันพรุ่งนี้ และมันคือเส้นชีวิตของเราที่จะก้าวต่อไป เราต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ แล้วเราจะชนะมันได้ ความเด็ดขาดการทำประตู คุณต้องสร้างสถานการณ์และก็ทำมันให้สำเร็จ ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องก้าวต่อไป คุณเสียดายมันแบบไม่ดีเลย การเสียจอร์แดนแฮนเดอร์สันก็ไม่ดีเลย และผมรู้สึกว่าทุกคนนั้นรับมือกับมันได้ค่อนข้างจะดี เพราะพวกเขาจะรับมือกับมันได้ดีกว่านี้ไหม ก็อาจจะนะ เราต้องก้าวต่อไปดีกว่านะ โดยทาง Liverpool ต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากนะฮะ หลังจากแพ้เอฟเวอร์ตันในแอนฟิลด์ไป ศูนย์ต่อสอง กลายเป็นการแพ้คาบ้านในเกมลีก สี่ นัดติดต่อกันครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งทศวรรษ โดย Liverpool ของทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังในช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำ จากการแพ้ในเกมที่ สี่ ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกต่อทางไบรตันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสี่ เลสเตอร์ หนึ่งต่อสาม เอฟเวอร์ตัน ศูนย์ต่อสอง ขณะเดียวกันหงส์แดงก็แพ้ในรังแอนฟิลด์เป็นเกมที่ สี่ ต่อกันแล้ว เมื่อย้อนกลับไปนับเกมที่แพ้เบิร์นลีย์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม กลายเป็นการแพ้เกมลีกในบ้านติดต่อกัน สี่ เกม ครั้งแรกของสโมสร นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าสองสาม หรือเมื่อ เก้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว นอกจากนี้ทางการแสดงของเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ หก เกมหลังสุดนี้ Liverpool เก็บได้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น เพราะก่อนหน้าที่จะแพ้ สี่ เกมรวด หงส์แดงก็เปิดบ้านเสมอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นต่อหนึ่ง และก็เสมอกับทาง Manchester United ไป ศูนย์ต่อศูนย์ ทางนี้ Liverpool ยังเป็นแชมป์เก่าลีกสุดของอังกฤษที่แพ้เกมลีกในบ้าน สี่ นัดติดต่อกันในฤดูกาลถัดมา นับตั้งแต่ที่เกิดขึ้นกับทางเอฟเวอร์ตันในฤดูกาล หนึ่งเก้าสองแปด ถึง หนึ่งเก้าสองเก้า นั่นเองครับ โดยมิดฟิลด์ชาวดัตช์ของทีมหงส์แดง Liverpool รับสุดเจ็บปวดที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับทางคู่ปรับร่วมเมืองคาบ้านเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี แต่ก็ยังปากแข็งยืนยันทีมของตนเองเป็นฝ่ายเล่นดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยนั้นที่ผมการเคลื่อนไหวหลังเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าคาร์โล อันเชลอตตินำทีมเอฟเวอร์ตันบุกมาเอาชนะหงส์แดง Liverpool ไปได้อย่างเจ็บแสบคาถิ่นแอนฟิลด์ไป สองต่อศูนย์ ซึ่งหลังจบเกมออจอร์จิโนไวดุมนะฮะกล่าวมาว่าคุณย่อมรู้สึกดีกว่าเกมดาร์บี้แมตช์มีความหมายเป็นอย่างมากเลยนะกับทั้งสโมสรแฟนบอลและก็นักเตะและเมื่อทีมแพ้ก็ย่อมรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าปกติหลังเสียประตูแรกเราพยายามเก็บบอลจากลูกโยนยาวมากกว่าเตะทิ้งเพราะในช่วงต้นเกมคุณควรจะเลี่ยงให้น้อยที่สุดแต่การผ่านบอลแนวรับนั้นก็ทำให้พวกเรานั้นได้ประตูขึ้นนำและก็มีโอกาสอีกครั้งหลังจากนั้นแต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีกว่า นอกจากนี้ทางไวดุมนั้นชี้มาว่า Liverpool ไม่ควรจะมานั่งเสียใจกับการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักและต้องพยายามเดินหน้าสู้ต่อไปจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ โดยเขาได้บอกว่าการเสียผู้เล่นตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เรานั้นรู้สึกแย่มากเลยนะแต่เราต้องพยายามรับมือสถานการณ์และไม่ควรมานั่งเสียใจกับตนเอง เราจะสู้ต่อไปจนกว่าจะจบฤดูกาลเราต้องจัดการกับมันให้จงได้ซึ่งนั่นคือสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญหน้าอยู่แล้ว และข่าว Liverpool วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ